ลองโควิดนะคะ หลังจากโควิดหายแต่ร่างกายไม่เหมือนเดิม อันนี้เป็นเรื่องที่การแพทย์พบแล้วนะคะ ว่าเกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็พบได้หลังจากที่ป่วยโควิดหายแล้ว 2-3 เดือนเป็นต้นไป อาการที่พบได้บ่อยๆ ที่ทางการแพทย์รวบรวมมาได้นะคะ มีตั้งแต่อาการทางประสาททางระบบประสาทก็เช่นจะมีอาการปวดศีรษะมึนงงหลงลืมง่าย อาการทางด้านกล้ามเนื้อก็จะมีบางคนมีปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแล้วก็อ่อนแรง แล้วก็มีอาการทางด้าน ปอดเองนี่จะเยอะก็จะรู้สึกว่าเหนื่อยง่าย หายใจติดขัด หายใจไม่อิ่มเป็นผลจากการที่เคยป่วยเป็นโควิด บางคนหลังจากป่วยแล้วเนี่ยก็จะเป็นคนแบบไม่ร่าเริงจิตใจมันไม่สดชื่นนะคะ ซึ่งภาวะลองโควิดเนี่ยมีวิธีแก้ไขได้นะคะ ที่การแพทย์พบแล้วว่าช่วยได้จริงๆ ก็คือการใช้สเต็มเซลล์ค่ะ เพราะว่าสเต็มเซลล์เป็นเซลล์แห่งการบำบัดนะคะ ก็จะมาแก้ไขผังผืดที่ปอดที่ต่างๆที่เกิดปัญหาขึ้นแล้วเนี่ยสเต็มเซลล์ก็เป็นเซลล์แห่งการฟื้นฟูก็จะมาบำบัดส่วนต่างๆที่ถูกทำลายแล้วเนี่ยสเต็มเซลล์ก็เป็นคำตอบที่ช่วยได้นะคะค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกด Subscribe ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ